อืมกินกับหนัง
มึงน่าโง่ อืมโง่อีหลี
ปลาทูเหลือสองตัว
ตำบักถั่ว
เป็นกระหวาน
ตำกินเอาเองผู้ใดบ่แซ่บก็สร้าง
มันเพื่อว่าอยู่ อืม แซ่บอยู่แต่มันก็แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ลูกมักสมนะ อืม อืมเปลี่ยนใจ
ระวังแต่สิคุยเปียกบักนาว
เงินใจหลาย
ก็แซ่บแต่ละเนาะ
มันไม่ได้กินข้าวลวกบอกเลยแซ่บ
อืม คือคิดว่าหึ
กินข้าวลวกเลยแซ่บ
คิดว่าจั่งใดคิดว่าจั่งซั้นน่ะ
อืม
บ่แม่นจักเม็ด
เห็นหน้าลูกก็เลยแซ่บเนาะ
มีทาง
จะปากแข็ง ขอเงินจำเป็นจะไปเที่ยว
โตไผโตมัน
<laughs> หมูกระทะกับอื้อแล้วล่ะฟันเอา
ก็ดีต่ออิ่มทิพย์ ถูกเลขวันที่สิบหกจั่งกิน
อืมอยากกินมาเนาะ
ถ้าบ่ถูกก็แล้ว ฝันเอาคือเก่า
น่าไม่ได้กินเนาะ ดากหน่อยหรือเป็นไงกันนะ
ด่าบักเติ้น
อืมเปิดบักนาวดู
เป็นหยังพ่อใหญ่
กินโลดกินโลดโอ้ย
อืม
คือเป็นตายากแท้หนา
กินบ่ออก
ว่าตั้งแต่เมื่อว่าเจะของจะไปก่อนเลยบ่ อืม
เอื้อยเมื่อย
อืม
กินข้าวบ่แซ่บ
แต่ขอแค่มันจะบอลอด
เป็นห่วงผู้อื่น
อีกแน่พี่ไก่
สงสัยคือน้ำเปื่อยบ่เหรอ
อืม
อืม
อีกตอนนี้
อืมเขียงอีก
บ่
อืม แกประตู
แกกินบ่เป็น
แกประตูให้ผัวแบบ
ไก่ ก้างไก่ ไก่เด้บ่เป็นเปลือนนี่แก่ไก่เด้
บ่ได้ให้พ่อลูกซื้อมาให้ลูกกินนะเนี่ย
กูย่านน้อยก้างเนาะมีก้างไก่มีก้างเด้
ไก่ลูกซื้อมากินผู้เดียว บ่ได้ผู้เล็กกินน้ำมันเลย
แก่มาดู
อืม
แกะปลาทู
ไก่ซื้อมากินผู้เดียว
ได้ยินแล้วว่าแกะปลาทูเห็นยัง
อืม พวกกินปลาทูมันสีขาว
เอาดึงลงไปดึงไปแม่ละพาเขา
<coughs> อืม
พูดไป
ไม่กินเหล้าเงา
พูดไปเลย
กินไล่เงา ไม่กินไล่เงา
หืม
ปิ้นแบบแต่เขาบ้านปิ้นแบบนี้แม่นบ่
เออยังจะบอกไปยังดอก
เออนั่งโลดหมู่ข่อยบ่ยาก
อื
อย่างนี้กูอย่างนี้
ม
ซดอย่างเดียว
เจ๊ครับพูดเลย
ถูกเปียกปลาทูโอ้ถูกเปียกบักนาวได้แม่เนาะ
คือเปลือกบักนาวเด้อ
พริกมือ
บักนาวโอ้บักถั่ว ได้แกะปลาทูให้ล่ะพี่น้อง
คือเมื่อกินปลามาเป็น
อืม บัดเที่ยมื้อนั้นเห็นแต่จ้ำหัวปลา
อืมผมว่าเปลือกเนาะ
มีฮอดจ้ำหัวปลา ซดหน่อไม้ส้ม
อืม